สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ พบกับกับผมวรวุฒิพนมกาญจนาจากทีมงานถ่ายทำสารคดีและเผยแพร่งานประเพณีระดับชาติ CTV Thailand นะครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกทุกท่านครับ ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับใครบางคนกับผมจึงนำพาท่านผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองหลวงพระบางและแวะชมความงามธรรมชาติที่วังเวียงประเทศลาวกันนะครับ การเดินทางกินเที่ยวหลับนอนในครั้งนี้ของกระผมนั้นจะมาในรูปแบบลักษณะแบบประหยัดแนวติดดินเสียมากกว่านะครับคงจะไม่เหมาะกับผู้ที่มีฐานะร่ำรวยทางการเงินเท่าไหร่นักนะครับตามความคิดของกระผมแล้วคนที่มีฐานะการเงินที่เหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยจริงๆก็ไม่น่าจะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นกลุ่มที่พอมีกินเท่านั้นแต่ก็เชื่อแน่ เหลือเกินว่าทุกคนเมื่อได้เกิดมาแล้วก็คงอยากจะเติมเต็มเพิ่มกำไรให้กับชีวิต หนึ่งในกำไรนั้นก็คือ ได้ไปเปิดหูเปิดตาได้ไปท่องเที่ยวไปใน สถานที่ต่างๆที่ตนเองอยากจะไปใช่ไหมครับ เรามาดูกันนะครับว่ารูปแบบพาเที่ยวด้วยการใช้งบที่ไม่มากนี้ท่านเองก็สามารถทำได้ และเพื่อประโยชน์สูงสุดของท่านผู้ชมกับผมจะขออธิบายโดยละเอียด ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเริ่มออกเดินทางจนถึงวันกลับนะครับ เพื่อให้ท่านได้ศึกษาก่อนเดินทางจริงนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตาม CTV Thailand ไปเที่ยวชมเมืองหลวงพระบางและแวะชมธรรมชาติที่วังเวียงประเทศลาวไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยนะครับขอบคุณครับ การเดินทางของพวกเราเริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู หกโมงเช้าเพื่อนมารับไปส่งที่จังหวัดเลยโดยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเราก็ถึงจังหวัดเลย CTV Thailand ขอขอบคุณเพื่อนที่แสนดีคือคุณพรชัยสำราญใจ จากพรชัยซาวจังหวัดหนองบัวลำพูที่กรุณาอำนวยความสะดวกในการเดินทางในครั้งนี้ เมื่อเดินทางมาถึงสถานีขนส่งจังหวัดเลย ทางเราขอแนะนำว่าท่านควรรีบจองตั๋วรถทันที เพราะรถมีที่นั่งเพียง สามสิบสอง ที่นั่งเท่านั้นนะครับ เป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับ การซื้อตั๋วรถนี้ท่านจะต้องแสดงหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตพร้อมเงินสด เจ็ดร้อย บาทต่อหนึ่งที่นั่ง ตั๋วหนึ่งใบนี้ได้รวมค่าขนมนมน้ำดื่ม และคูปองแลกอาหารเที่ยงให้อีกต่างหากนะครับ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานนักในการกรอกเอกสารพร้อมคืนพาสปอร์ตและตั๋วรถให้ท่าน พร้อมกับรอยยิ้มแสนประทับใจเป็นมิตรไมตรีที่เราได้รับจากเจ้าหน้าที่บขส.เลยครับ สำหรับท่านที่ไม่ชอบแนวขนมนมเนยน้ำเปล่าที่แจกให้ก่อนเดินทางนั้น ท่านก็สามารถหาอาหารรับประทานได้รอบๆบริเวณบขส.แห่งนี้มีทุกอย่างให้ท่านได้เลือกชิมกันนะครับ ราวๆ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที เจ้าหน้าที่ก็เรียกให้ผู้โดยสารที่นั่งรอขึ้นรถในห้องรับรองแขก วี ไอ พี ของบขส.มีทีวีห้องน้ำบริการให้กับท่านเป็นอย่างดีนะครับ กับผมลืมบอกกับท่านผู้ชมไปนะครับว่ารถโดยสารระหว่างประเทศเมืองเลยหลวงพระบางนั้นวิ่งวันละหนึ่งเที่ยวเท่านั้นนะครับ โดยสลับคิวระหว่างรถลาวและรถไทยนะครับ วันนี้เป็นคิวของรถลาวนะครับ ซึ่งพนักงานคนขับและเจ้าหน้าที่มีอัธยาศัยดีมากๆเลยล่ะครับ ทั้งยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเส้นทางเป็นกันเองกับผู้โดยสารเป็นอย่างดี และคอยอำนวยความสะดวกให้กับ CTV Thailand ได้ถ่ายทำขณะที่รถวิ่งเพื่อบอกเล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน CTV Thailand ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านมาณที่นี้อีกครั้งนะครับ พอถึงเวลา แปดนาฬิกาตรงนะครับ รถก็เริ่มออกเดินทางจากบขส.เลยมุ่งสู่อำเภอท่าลี่กับระยะทางราวๆ ห้าสิบห้า กิโลเมตร เราใช้เวลาในการเดินทางร่วมหนึ่งชั่วโมงนะครับ เก้านาฬิกาเราก็ถึงด่านพรมแดนไทยลาวที่ด่านบ้านนากระเซ็ง หลังจากผ่านการตรวจตราเอกสาร เราก็เดินทางข้ามแม่น้ำเหือง มาถึงด่านลาวไทย ใช้เวลาตรวจตราเอกสารสิ่งของไม่นานนัก รถโดยสารก็นำพาพวกเราเดินทางกันต่อไปนะครับ ระยะทางจากจุดนี้ไปจนถึงเมืองหลวงพระบางประมาณ สามร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ยังต้องใช้เวลาวิ่งรวมพักรถพักให้คนรับประทานอาหาร ต้องใช้เวลาราวๆ แปด ชั่วโมงครับ ก่อนหนึ่งชั่วโมงที่จะได้พักครึ่งระหว่างทางเพื่อรับประทานอาหาร จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยบริการจดสอบถามว่าท่านจะรับประทานอาหารอะไรกันดี ไปสั่งอาหารล่วงหน้ากับร้านอาหารให้ทำไว้รอ ทางนี้ก็น่าจะเป็นการประหยัดเวลาเพื่อการเดินทางจะได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้น สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีหรือราวๆบ่ายโมงกับการเดินทางได้ครึ่งหนึ่งของระยะทางเราก็ถึงร้านอาหารเพื่อหยุดรับประทานอาหารที่นี่ สามสิบ นาทีโดยการเอาคูปองที่แนบมากับตั๋วโดยสารไปแลก ที่นี่จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวอาหารหลากหลายพร้อมเครื่องดื่มไว้บริการรวมทั้งห้องน้ำที่สะอาดดีทีเดียวเลยล่ะครับ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วรถก็ออกเดินทางต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงสถานีขนส่งของจังหวัดชัยบุรีรถจะจอดพักอีก ยี่สิบ นาทีเพื่อให้ผู้โดยสารลงยืดเส้นยืดสายหาเครื่องดื่มหรือขนมขบเคี้ยวตามสุดแต่ใจครับ จากนั้นการเดินทางใช้เวลาอีกราวๆสองชั่วโมงครึ่งเราก็จะถึงเมืองหลวงพระบางด้วยระยะทางราวๆสี่ร้อยกิโลเมตรกับการเดินทางรวมกับการทำหนังสือผ่านด่านสองครั้งทั้งทางไทยและลาวใช้เวลารวมเก้าชั่วโมงในที่สุดเราก็ไปถึงจุดสิ้นสุดที่สถานีขนส่งแบบท่องเที่ยวหรือขนส่งสองนั่นเอง ซึ่งที่หลวงพระบางนั้นสถานีขนส่งก็จะมีสองสถานีด้วยกันเป็นของเอกชนบริหาร ซึ่งทางเราจะขออธิบายในตอนต่อไปนะครับ เมื่อลงจากรถสิ่งแรกก็คือท่านจะต้องเดินทางต่อเข้าไปในตัวเมืองเพื่อหาที่พักซึ่งห่างจากที่นี่ สองถึงสาม กิโลเมตรแน่นอนท่านต้องใช้บริการของรถกระบะเล็กรถกระป๋อหรือสามล้อเครื่องเหมือนบ้านเราที่ชอบใช้รถยี่ห้อไดฮัตสุวิ่งกันนั่นแหละครับ ราคาค่าโดยสารนั้นถ้ารู้ทันก็ตกคนละสี่สิบบาทไม่เกินหกสิบบาทนะครับแต่ถ้าไม่รู้ทันก็ตัวใครตัวเผือกนะครับท่านผู้ชมสำหรับ CTV Thailand เรานั้นขอใช้บริการของเด็กหนุ่มคนนี้นะครับราคาไม่มั่วไม่ฉวยโอกาสบริการยิ้มแย้มแจ่มใสแนะนำดีมีรอยยิ้มอันเป็นมิตรไม่เอาเปรียบพวกเราแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับลองโทรจองเรียกหาใช้บริการดูกันเอาเองนะครับถ้าจะให้ดีนะครับโปรดโทรจองจากฝั่งไทยไปเลยนะครับว่าเป็นเพื่อนกันมาเยี่ยมมายามนะครับน้องเขาถึงจะเข้ามารับเราได้ในบขส.ได้ครับถ้าไม่นั้นท่านก็ต้องนั่งรถจาก การจัดคิวของบขส.เท่านั้นนะครับ เมื่อได้ที่พักแล้วสิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเดินเที่ยวตลาดมืดที่มีของที่ระลึกมากมายให้ท่านได้เลือกซื้อและชมกันด้วยตัวกับผมแล้วไม่ค่อยชอบในแนวนี้นักจึงขอเลี่ยงไปหาอะไรรับประทานกัน อีกหนึ่งกิจกรรมที่สุดฮิตเมื่อมาถึงเมืองหลวงพระบางก็คือการได้ใส่บาตรข้าวเหนียว ที่มีพระมาบิณฑบาตถึง สองถึงสามร้อย รูปเลยทีเดียว สิ่งที่ทางเราอยากจะแนะนำท่านก็คือควรซื้อของใส่บาตรตอนหัวค่ำจากร้านค้าที่มีอยู่ทั่วไป ท่านจะได้สิ่งของใส่บาตรที่ถูกใจและใหม่สดกว่า แต่ถ้าท่านต้องการความสะดวก โดยซื้อบริการจากแม่ค้านำมาขายให้ ท่านก็จะได้แต่สินค้าของเก่ามาเวียนเทียนใส่กัน และราคาจะแพงกว่าความเป็นจริง ก็สุดแท้แต่ท่านจะพิจารณานะครับ การใส่บาตรนั้นท่านต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อเตรียมตัว เพราะพระจะบิณฑบาตเช้าเวลาประมาณตีห้าครึ่ง และการเดินของพระที่นี่ เป็นการเดินบิณฑบาตที่เป็นไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเดินตลาดสดทางเราขอแนะนำว่าหลังจากที่ท่านใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินต่อไปที่ตลาดภูสีซึ่งเป็นตลาดเช้าที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่เพื่อดูเรื่องอาหารการกินที่ยังคงอุดมสมบูรณ์มากเช่นกุ้งหอยปูปลา นานาชนิดได้จากที่นี่นะครับ ท่านผู้ชมที่รักครับ อาหารเช้าเราสามารถหากินได้ที่ตลาดที่นี่ก็มีราคาไม่แพงนักเช่นขนมจีนเครื่องในราคาเพียง สิบพัน หรือ สี่สิบ บาทไทยนะครับ หรือถ้าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดของเมืองหลวงพระบางก็ได้ที่หน้าวัดแสนราคา ยี่สิบพัน หรือ แปดสิบ บาทไทย ที่มีผักให้จานใหญ่ๆอย่างจุใจไปเลยนะครับ หลังจากการเดินชมตลาดและทานอาหารเช้าแล้ว กลับมาพักผ่อนเตรียมอาบน้ำเพื่อแต่งตัวไปเที่ยวน้ำตกกวางสีกัน น้ำตกกวางสีห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตร วิธีไป เช่นเช่าจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือเหมารถกระบะน้อยไปในราคา สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทไทย รถจะพาเราไปเที่ยว สาม จุด เช่นน้ำตก และหมู่บ้านชาวเขาเป็นต้น ถึงลานจอดรถคนขับก็จะนั่งรอให้ท่านได้เดินไปเที่ยวกัน โดยท่านต้องซื้อตั๋ว ยี่สิบพัน กีบหรือ แปดสิบ บาทไทยต่อคนเพื่อไปเข้าชมกัน การเดินทางไปน้ำตกกวางสีนั้นจะใช้เวลาราวๆ ห้าถึงหก นาที ที่นี่การถามระยะทางเดินว่าไกลเท่าไหร่ คนส่วนมากเขาจะตอบเป็นนาที ก็แปลกไปอีกอย่าง น้ำตกกวางสีจะมีให้ท่านได้ชมเกือบตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่สวยและดีที่สุดก็ราวๆเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับ
วัดวาอารามเป็นมิ่งขวัญเมืองสง่า ของสนทั่วไป ใจล้วนเมตตาพุทธศาสนานำพาสุขสันต์ ดินแดนแห่งความวิไล เลี้ยวเล่แห่งใด ส่วนจิตใจเบิกบาน เพลินเที่ยวสมพิลมสำลานพบเห็นแต่หอยยิ้มนั้นพาฝันซึ้งตึงใจ ถิ่นแดนใดใสจะเปรียบเหมือน ฟังใจที่เตือนบ่อาจหลงเลือนลืมได้ ยิ้มนั้นเนบตึงซาบซึ้งหรือไทยมีค่าความหมายไม่ตีต่อกัน ดินแดนแห่งความวิไล เลี้ยวเล่แห่งใด ส่วนจิตใจเบิกบาน เพลินเที่ยวสมพิลมสำลานพบเห็นแต่หอยยิ้มนั้นพาฝันซึ้งตึงใจ ถิ่นแดนใดใสจะเปรียบเหมือนฟังใจที่เตือน
ช่วงบ่ายๆ ทางเราอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ขึ้นไปชมเมืองหลวงพระบางเมืองใหม่ และชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดของเมืองหลวงพระบางแห่งนี้ บนดอยวัดภูสี การชมถ้าจะให้ดีท่านควรซื้อตั๋ว ยี่สิบพัน หรือ แปดสิบ บาท แล้วให้ท่านขึ้นช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นเป็นต้นไป เพื่อให้ทันเวลาได้ถ่ายรูปบนนั้น และมีที่นั่งให้ชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ทางเดินขึ้นไปนั้นเป็นทางเดินบันไดปูซีเมนต์เป็นอย่างดี เดินได้สะดวกและไม่เหนื่อยมากนะครับ
โอ้ดวงจำปา เวลาสมนอง นึกเห็นผ่านสอง มองเห็นหัวใจเฮานึกขึ้นได้ไหนกินเจ้าหอ เห็นสวนดอกไม้บิดาปลูกไว้ตั้งแต่นานมา เวลาง่วงเหงาเจ้าสวยบรรเทาเฮาให้โศกา เจ้าดวงจำปาคู่เคียงเฮามาแต่ยามน้อยเอ่ย กินเจ้าสำคัญ ติดพันหัวใจ เป็นหน้าหักไข่ แพงไว้เสยทรงยามเหงาเฮาดมโอจำปาหอ เมื่อดมกินเจ้าปานพบสู่เก่าที่ภาคจากไป เจ้าเป็นดอกไม้ที่งามวิไลตั้งแต่ได้มา เจ้าดวงจำปา มาลาควันหักของเฮียมนี่เออ โอ้ดวงจำปา บุพาเมืองลาว งามดังดวงดาว สาวลาวเพิ่งใจเกิดอยู่ภายในแดนดิน
กลับลงมาจากการดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วได้เวลาอาหารค่ำพอดี ราคาอาหารแบบประหยัดแบบบุฟเฟ่สิบพันหรือสี่สิบบาทที่นี่มีนักท่องเที่ยวนั่งกิน อุดหนุนกันอย่างหนาแน่นเป็นที่นิยมมากเลยทีเดียว มีให้ท่านได้ลองที่ตลาดมืดนะครับ หรือถ้าท่านชอบแนวข้าวเปียกต้มไก่บ้านสดๆนะครับ ก็อร่อยที่สุดของเมืองหลวงพระบางก็ที่นี่เลยนะครับใกล้กับร้านกาแฟชื่อดังโลมาหน้าวัดที่มีรูปพญานาค ราคาอยู่ที่ สี่สิบบาท และ หกสิบบาทแบบจัมโบ้ อร่อยและอิ่มในราคาไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะครับ ถ้ายังมีเวลาเหลือทางเราขอแนะนำให้ท่านลองไปเยี่ยมชมหลวงพระบางเมืองใหม่และวัดต่างๆรอบๆตัวเมือง ถ้าท่านชื่นชอบผ้าถุงลาวเครื่องนุ่งห่มไว้เป็นที่ระลึกที่นี่มีราคาถูกมากๆเพราะเป็นแหล่งผลิตที่ทอด้วยฝีมือชาวบ้านไปจนถึงเครื่องประดับเงินที่มากไปด้วยฝีมือแกะสลักนะครับ
งามดังดวงดาว สาวลาวเพิ่งใจเกิดอยู่ภายในแดนดินล้านสา ถ้าได้พัดพาเนลเทศจากบ้านเกิดเมืองนอน เหียมจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนห่วมเงาเท่าสิ้นสีวา เจ้าดวงจำปา มาลางามหญิงมิ่งเมืองลาวเออ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบนั่งริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อดูบรรยากาศและชมวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ ก็ขอแนะนำร้านอาหารริมฝั่งมากมายหลายราคาให้ท่านได้เลือกนั่งตามใจปรารถนาได้เลยนะครับ
แดนดินถิ่นไกล เหลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นจะมัวหลงเฝ้าฝันพะวงลงติดตามสาวเอ้ยสาวงามงามเหลือใจ งามจริงดังคำเขาสม หากได้สุขสม
และอีกเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ที่จะเดินทางไปเที่ยวเมืองหลวงพระบางก็คือ ควรพกเงินไทยเช่นแบงค์ใบละร้อยและใบ ยี่สิบจะสะดวกในการซื้อสิ่งของและบริการ ส่วนใบห้าร้อยและใบ หนึ่งพัน นั้นเหมาะกับค่าใช้จ่ายที่เป็นที่พักหรือจ่ายสิ่งของที่มีราคาแพงจึงจะเหมาะกว่าเพราะที่นี่ก็ยังยินดีคิดค่าใช้จ่ายเป็นเงินไทยอยู่อัตราค่าแลกเปลี่ยน หนึ่งพัน กีบเท่ากับ สี่ บาทไทยโดยประมาณนะครับ
กุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำสันโอ้บริคันน้ำสันไหลผ่านใสดี และเห็นหมู่สาวเจ้าลองลอยหมู่ป่าใหญ่น้อยลอยเล่นทีสิ้นแสงสุรี
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ การนำพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมเมืองหลวงพระบางก็มาถึงช่วงสุดท้าย CTV Thailand ขออำลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในการนำเที่ยวเมืองวังเวียงประเทศลาว ขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราชาว CTV Thailand มาณโอกาสนี้อีกครั้งนะครับ
โอ้กุหลาบสวรรค์แห่งเมืองปากสันที่ยายยังฝันหมายปองใจหวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรียามแลงข้ามลงน้ำสันโอ้บริคันน้ำสันไหลผ่านสายดีและเห็นหมู่สาวเจ้าลองลอยหมู่ป่าใหญ่น้อยลอยเล่นขี้สิ้นแสงสุรีสดสีแสงจันทร์